วันนี้
เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องแบบ สวยหมดถ้าแบบสดชื่นอะไรก็ได้ค่ะ
อ่ะ
อะไรที่ทำให้เราดูสดชื่น
ใช่
ใช่ค่ะ
สวยหมดถ้าสดชื่น
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบงานผิวงาน skin งาน makeup มาหมดค่ะ
ค่ะ
ครบนะคะ เราอยากกันนั้นเลยเนาะ
อ่ะเพื่อที่จะไม่
เริ่ม
เรา
เสียเวลา
เลยค่ะ
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
อยากรู้ว่าพี่เบียร์มีอะไรมาบ้าง
นะคะ
อ่า
ดิฉันเลยใช่ไหม
อ่ะพี่เบียร์เริ่มก่อนเลยค่ะ
พี่เบียร์เลยค่ะ
ดิฉันเริ่มที่ตัวนี้เลยค่ะเป็นงานผิวนะคะงานผิววันนี้เป็น เครื่องสำอางที่จะช่วยให้ผิวคุณดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทำให้ลดการอักเสบที่ผิวไปเจอมลภาวะเจอแสงเจอทุกสิ่งทุก
ค่ะ
อื
อย่างรวม
ม
อืม
ทั้งเรื่องของความเครียด
อื
อื
ม
อะไรต่างๆแบบนี้ด้วยสารพิษต่างๆที่เราเจอในเมืองใหญ่นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นของ
ม
Jeunesse นะคะอยู่ในลาย
อืม
Luminesce มีชื่อว่า Hydrashield Mask
อ่า
นะคะ Hydrashield Mask ชื่อบอกอยู่แล้วว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะเรามาแกะดูเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าดิฉันชอบ
อ๋อ
sheet mask
ใช
อ่ะคราวที่แล้วเราก็
มาก
่
มาคุยกันเรื่องมาสไป
ใช
ใช่
แล้ว
่
อันนี้เพิ่งพบเลยอันนี้เพิ่งพบรักใหม่เลยค่ะ
เพิ่งพบรักใหม่
เขารักใหม
ใช่
แอบถามพี่เบียร์หน่อยค่ะ
โอ้ยชอ่บคำนี้
คุณต้องทราบนะว่าสมัยนี้เทคโนโลยี ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาให้เราหลงรักได้ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะดิฉันก็เลยมีความหลงรักผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มากหลังจากได้ทดลองใช้ดูแล้วค่ะคุณ
อืม
หนูแอบถามพี่เบียร์นิดนึงหนูไม่ค่อยคุ้นกับชื่อแบรนด์นี้เลยอะค่ะแบรนด์นี้มันเป็นสกินแคร์จากไหนอะไรยังไงอะคะ
สกินแคร์ตัวนี้ค่ะจริงๆเขาขายทั่วโลกเลยค่ะคุณคะ
อ
อ
นะคะแล้ว
ื
ืม
ก็โห
ม
มีชื่อเสียงโด่งดังในอเมริกาแม้กระทั่งในเกาหลีในประเทศต่าง
อ่
อ๋อค่ะ
ๆทั่วไปรวมทั้งในประเทศไทยด้วยพอแกะซองออกมาแล้วเนี่ย
า
Hydrashield Mask หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคุณจะเห็นว่ามีเป็นกระดาษดูเป็น
อืม
texture ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่
ค่ะ
mask นะคะเพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องแกะแผ่นรองแมสด้านล่างออกก่อนนะคะเพราะว่าข้างในนี้ค่ะมันจะไม่ได้เป็น sheet mask ที่เป็นกระดาษ แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า biocellulose ค่ะคุณ
อ
นะคะ
อ่
ื
ดิฉันฝา
ม
า
กค่ะคุณพอแกะชิ้นล่างลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นเยื่อ
เป็นเยื่อใสๆเนาะ
เป็นเยื่อใสๆนะคะซึ่งไม่ใช่พลาสติกดิฉันขอยืมแขนหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่อะไรที่มันเป็นแบบวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไบโอเซลลูโลสหรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าเป็น
อุ้ยเย็นอ่ะ
เส้นใยชีวภาพ
อ้าวมันคือเส้นใย
อืม
นี่ถ้าคุณจะเห็นนี่มันเป็นใสๆแบบนี้ดิฉันจะดึงไอ้ตุกกั้น
ชีวภาพ
ชิ้นบนออกมานะคะคุณจะเห็นว่ามันเป็น ชีตมาสที่บางมาก
อืม บางมากค่ะพี่เบียร์
และมีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ
ปกติไบโอเซลลูโลสที่เราเห็นมันจะเป็นหนาๆใช่ไหมคะ
มันหนากว่านี้โอ้ดิฉันทึ่งมากเลยนะคะกับอันนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นใยชีวภาพที่สกัดมาจากมะพร้าวค่ะคุณ
อืม
นะคะความพิเศษของตัวนี้คือเป็นธรรมชาติจริงๆ เย็นไหมคุณมด
เย็นเย็นตั้งแต่ตอนที่พี่เบียร์แปะแล้วไม่ได้แช่ตู้เย็นมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้แช่ค่ะคุณเห็นไหมคะว่ามันแนบไปกับผิวมากเลยตอนที่ดิฉันติดบนผิวหน้าเนี่ยมันแนบหมดเลยเขาบอกว่ามันเหมือนผิวที่สอง
ค่ะ อืม
ซึ่ง มันใช่เลยอะนะคะและตัวที่แนบขนาดนี้ค่ะคุณมันจะสามารถป้อนผลิตภัณฑ์แล้วอุ้มผลิตภัณฑ์ไว้เยอะมากแล้ว
ค่ะ
ให้มันกลับคืนเข้าสู่ผิวของเราอย่าง
เข้าไปในผิว
อ๋อ
ดีนะคะ อ่ะเรารู้จักไบโอเซลลูโลสของเขาแล้วแต่ทำไมมันแนบขนาดนี้
มันแนบมากมันแนบแบบมันแนบแล้วมันบางแล้วมันแบบ
ให้มันบางมากเลยค่ะ
แล้วไม่เลอะเทอะเลยใช่ไหมคะพี่
แนบชิดติด
ไม่เลอะเทอะ
เบียร์
มันไม่หย่อยเลยพี่
ค่ะ คืออยากจะ
อืม
มันไม่แบบหยดลงมาเลย
บอกว่าเมื่อคืนดิฉันติดนะคะคือมันใช้ได้ทั้งเช้าและกลางคืนเมื่อคืนที่ดิฉันติดแผ่นนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือนั่งอ่านหนังสือได้อะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาอยากให้นอนลงไปเพื่อพักผ่อนค่ะ
อ๋
อืม
เพื่อให้ได้ผ่อนคลายจิตใจจะได้สบายด้วยนะคะ
อ ค่ะ
ตัวที่ชุ่มโชกอยู่เนี้ยค่ะมันมีส่วนประกอบที่เป็นธรรมชาตินะคะจาก shea butter
อืม
อันนี้ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะมี
ค่ะ
ค่ะ
shea butter กับ Asian grass root ค่ะคุณอันนี้ให้ทั้งความชุ่มชื้นผิว
อ๋อ กลิ่นก็ดีเนาะ
และให้ทั้งการปลอบประโลมผิวแล้วก็ยังซ่อมเสริมสิ่งที่มันเสียหายไปจากมลภาวะจากแสงจากอะไรต่ออะไรนะคะ
ค่ะอืม
คุณมดดิฉันขอติดอย่างนี้ไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องติดประมาณ
ได้ใน ได้ค่ะ
20-25 นาที
อ๋อ
ก่อนที่จะเอาออก
ค่ะ
ในขณะที่พี่เพียพูดไปมันก็ยังเย็นอยู่
นะคะ
เย็นใช่ไหม
เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แบบเย็นแค่วูบแรกอ่ะพี่
อ
แต่แล้วดิฉันชอบความแนบอะคุณอ๋อไอ้
ืม
เฮ้ยมันแบบเนียนไปกับ
ความแนบนี่นะ
มันเรียกว่ากับผิวจริงๆ
ผิวเลยอ่ะ
มันทำให้ดิฉันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยไม่รำคาญเลยคุณมดรู้สึก
อ่ะ
อืม
ไหม
มันแนบแบบรู้สึกว่ามันแนบไปเลยอ่ะ
อ
แบบ
เออืมันสบายผิวค่ะ
ม
ใช
คุณ
่
เออมันสบายผิว
อ่ะเดี๋ยวขอทิ้งไว้ก่อนขอพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
โอเค
อ่ะ
เรามาพิสูจน์กันตอนช่วงท้าย
ของคนอื่นมีใครมีอะไรมาดีกว่าค่ะรอบนี้
ว่าบ้างว่าบ้าง
อ่ะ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 
<laughs> ของว่าเป็นนี่ค่ะเลยค่ะ The Face Shop The Therapy First Serum ค่ะ อันเนี้ยทุกคนเนี่ยอาจจะขั้นตอนการบำรุงผิวปกติอะค่ะทุกคนก็จะแบบอาจจะเป็นแบบ ล้างหน้าเสร็จตามด้วยเซรั่มตามด้วยมอยเจอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะอยากให้แนะนำว่าการที่เราอะใช้
อ่าใช
First Serum ก่อนมันจะช่วยนอกจากจะเติมความชุ่มชื้นผิวแล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบปรับสมดุลของผิวอะค่ะแล้วการใช้แบบขั้นตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเซรั่มมอยเจอร์อะไรเงี้ยมันจะมีแบบประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ประสิทธิภาพมากขึ้น
โอเค
อื ประมาณนี้ค่ะก็อันเนี้ยจะเด่นในเรื่องของผิวขาดน้ำผิวแห้งกร้านแล้วก็เรื่องแบบริ้วรอยเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะถ้าใช้ตัวนี้ก็ใครมีปัญหาผิวแห้งผิวอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองใช้
ค่ะ
step นี้ดูก็ผิวจะได้กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะเป็น first serum ไปแล้วต่อมาก็ต้องเป็นพวก
ใช่
essence ค่ะ
อืม
ขอแกะกล่องมาก่อนนะคะ
แกะกล่องของใหม่ม
ของคุณมด
ไม่
าก
ใหม่แกะกล่องมาก
แกะกล่องค่ะรอบนี้อันนี้คือ
ค่ะ
หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วไม่คือ Life Plankton ค่ะ Essence จาก Biotherm
อืม
ถามว่าทำไมถึงชอบจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเปิดตัวมาประมาณ3ปีที่แล้วแล้ว
ค่ะ
อ่าใช่
แต่ มันชอบตรงที่แบบมันมีความคือทุกวันนี้มดยังชอบอยู่เพราะมันความพิสดารของมันเนี่ยพี่ <laughs> ความ
ยังไงยัง
พิสดาร
มัน
ไงคะ
ยังไง
พิสดารของ
พิสดารยัง
มัน
มัน
ไงคุณมด
ซีดายังไงคะ
อย่างที่เขาบอกว่ามันคือแพลงก์ตอนแล้วมันคือ
ค่ะ
live plankton แปลว่ามันยังไม่ตาย
เนี่ยในขวด
ฮะ
มันยังไม่
นี้
มีสิ่งมีชีวิตกระดุกกระดิกอยู่ในนี้
ตาย ใช่มันแพลงก์ตอนมันกำลังกระดุกกระดิก
แต่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเหมือนเป็นลูกน้ำอะไรไม่ใช่นะคะเรามองไม่เห็น
อยู่ในนี้ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันเป็นแพ
เรามองไม่เห็น
ค่ะ
ลงก์ตอนในทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเอฟเฟกต์หลังจากที่ใช้อันเนี้ยคืออะไร
อืม อืม
คือเราทุกครั้งที่เราหยดลงมาแล้วแบบปุ๊บปุ๊บแตะลงไปบนหน้ามันแบบ fresh ขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่แบบใช้ต่อเนื่องคือแบบผิวมันฟูขึ้นกว่าเดิม
อืม อื
แล้วมันก็ทำให้แบบว่าดูแบบสดใสสดชื่นตามคอนเซปต์จริงๆถ้าพูดว่าอันไหนสดชื่นของมันมันต้องเลือกอันนี้จริงๆ
ม อืมเราก็จะไลฟ์ขึ้นแบบมี
อืม
เราจะ live เหมือนแพลงก์ตอนที่กระดุกกระดิกอยู่
ชีวิตขึ้นด้วยใช่ไหม อ๋อ
โอเค
ในนี้
ค่ะ
ค่ะของพี่ต๊อบมีอะไรคะรอบนี้
ค่ะ ของต๊อบบ้างอันนี้เป็น
อืม
Face Drop Pure Mineral Spray นะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ จาก Face Drop ซึ่งอ่ะกลางวันเราหิวน้ำเราดื่มน้ำใช่ไหมคะ
อืม
ผิวก็ต้องหิวน้ำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลย เติมความชุ่มชื่นให้ผิวโดยน้ำแร่ ซึ่ง Face Drop เนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องน้ำแร่เนี่ยมานานแล้ว แล้วตัวเนี้ยที่ต๊อบเลือกก็คือเป็นตัว tomato ก็คือเป็นสูตรมะเขือเทศ
อืม
อ่ะ ซึ่งมันจะช่วยลดการอักเสบของผิวเหมาะกับผิวที่เป็นสิว
ค่ะ
ใช่แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกแบบเฮ้ย fresh สดชื่นขึ้นอ่ะเหมือนปลุกผิวให้ตื่นขึ้นด้วย
อืม
โอเค นะคะ
ก่อนจะผ่านไลน์สกินแคร์ไปเมื่อกี้มีคนถามว่าเชนเนสของพี่เบียร์เนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้าง
จริงๆเราเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบขายตรงอะค่ะคุณ
อ๋อ
นะคะ
อืม
เขามีเว็บออนไลน์ใช่ไหม
เขามีเว็บออนไลน์ค่ะแล้วเดี๋ยวเราใส่รายละเอียดให้ในคอม
อ่ะ
โอเค
เมนต์ที่หลังละกันนะคะ
ในคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์ไว้ให้นะคะว่าซื้อได้ที่ไหนบ้าง
จะไม่ลืมจะไม่ลืม
โอเค
โอเค
อ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ สกินแคร์ครบแล้วต่อไป
ค่ะ
ต่อไป
ไปทาง makeup บ้างไหนใครจะเริ่มก่อนดี
มามาไหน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 ว่าอะไร
อ่ะพี่วานไหนๆมาแล้ว
คุณวาแล้วกันคุณวา
ได้ค่ะอันนี้นะคะเป็นแบบ Laneige BB Cushion ค่ะ ตัวนี้ดียังไง เขาบอกว่าเป็น
อ่ะ
cushion ที่ช่วยลดอุณหภูมิผิวลงได้ 1-2 องศา ซึ่ง เวลาแบบทาลงไปสมมุติว่าเราลง cushion ปกติก็จะแบบเฉยๆอาจจะรู้สึกแบบเหนอะเหนอะหนักหนักอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่อยเปื่อยแต่ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยค่ะใช้ไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบว่าเออผิวมันชุ่มชื่นขึ้นนอกจากความแบบวาวความอะไรแล้วก็จะมีความเป็นแบบ
ค่ะ อืม
ฉ่ำขึ้นมาเลย
คือแตะลงไปแบบแรกแล้วมันเย็นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกสบายผิว
ใช่สบายผิวไม่หนักผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำนะคะ
ค่ะ โอเค
อ่ะมาถึง
อ่า
ของมดบ้างละกันอันนี้เป็น Item ที่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก
อันนี้เรื่องจริงเลยดิฉัน
อันนี้เรื่องจริง
จริงๆอันนี้คือ
ยืนยัน
อ่ะ
ซื้อแล้วซื้ออีกจริงๆมันคือ
คุณมดแบบว่าเขา love อันนี้มาก
Dior Lip Glow ค่ะ
อื
Dior Lip Glow เขาบอกว่าทุก3วินาทีเนี่ยค่ะ
ม
Dior Lip Glow จะถูกขาย1แท่งทั่วโลกแบบจากเคาน์เตอร์ทั่วโลกทุก3วินาที
อืม
อุ้ยตายคำนวณไม่เป็นเลยอะ
คำนวณไม่ถูกเลยว่ามันแบบปีนึงมันจะขายไปกี่แท่งทีนี้ด้วยความที่เขาขายดีมากค่ะ
งงเลย ค่ะ
ค่ะ
Dior Lip Glow กลับมาใหม่กับ10เฉดสีเพราะก่อนหน้านี้มีแค่แบบ1หรือ2อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอบนี้กลับมา10ค่ะ
โอ้
เลือกกันไม่หวัดไม่ไหวเลย
เลือกกันไม่ไหวไม่ไหว
มดจะร้องแบบว้าวดังมากใช่ไหมเอา
เออ
คือไปดูมาหมดแล้วแล้วความที่มันแบบเลิศกว่าที่ทุกครั้งที่เคยใช้มาคือ
จริง
มันมี glitter อยู่ในนี้ด้วย
โดน
มันมี
อ๋อ
ใจคุณมดเลยค่ะ
glitter อยู่ในนี้ด้วยนอกจากความบำรุงริมฝีปากที่มันให้แล้วค่ะมันยังให้
ค่ะ
glitter แบบกับเอฟเฟกต์บนปากเราด้วย
ค่ะ
และอย่างที่เหมือนแบบพี่เบียร์เคยพูดให้ฟังว่าแบบ
อืม
ถ้ามันมี glitter ค่ะมันจะช่วยกระจายแสง
อ
อืมใช่
อยู่บนปากแล้วมันทำให้แบบปากเราดูแบบอิ่มเอิบดูเปล่งป
ืม
ดูผิวปากเรียบ
ลั่งแบบ
อ่า
ใช่อ่ะหนูจะให้ดูว่ามัน glitter จริงๆเนี่ยค่ะมันวาววาวแบบ bling bling bling
อิ่ม โห มีความเบอร์กิ้งเบอร์กังค่ะคุณ
bling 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 สีนี้คือสี009นะคะเป็น Holo Purple
อ
อื
ื
ม
ม
เก๋จริงเก๋จริง
นะคะ
แกจริง
อาตาดิฉันบ้าง
เก๋จริง
ดิฉันเนี่ยนะคะถ้าคนที่รู้จักกันจริงๆจริงๆเลยนะคะจะต้องรู้ว่าคนคนนี้มากับ shimmer เสมอและ shimmer ของดิฉันนะคะที่ใช้กันมานานมากก็คือ Bobbi Brown ค่ะ ใช้กันเรียกว่า
พี่เบียร์คะสามตลับเหรอคะ
พี่เบียร์ใช้
สามตลับจริงๆอะมากกว่านี้และจริงๆเนี่ยมีต้นฉบับของ shimmer Bobbi Brown นั่นก็คือ shimmer brick
อ๋ออันเนี้ย
คือทุกคนรู้จักกันหมดเลย Shimmer Brick
แต่วันนี้ไม่มี shimmer brick เสียใจมากเลยเพราะว่าเพิ่งใช้หมดไปนะคะ
เศร้า
อืม
แต่จะบอกให้ว่าดิฉันใช้จริงยังไง โปรดดูตลับนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ขายดีของเขาเหมือนกันโปรดดู
จะหมดแล้วจริงๆอ่ะพี่
อ่ะอันนี้ก็
พี่เบียร์มันเป็น
เป็น
เริ่
หลุมเลยนะคะ
หลุมเป็นหลุมอวกาศกันเลยทีเดียว
มจะหมดตามไป
เริ่ม
เริ่มจะหมด
เหมือนกัน
หมดตามไป
ตามไปค่ะแล้วก็ตัว shimmer ของ Bobbi Brown เนี่ยมีหลายรุ่นมากมีหลายรูปแบบมากเดี๋ยวฝาก
อ่ะได้ค่ะ
อู้เยอะมากเหลือเกินอันนี้เนี่ยเป็นตัว limited นะคะ ก็อันนี้จะมีสีสันขึ้นมานิดนึง
มี shimmer
โอ้ยอันนี้สวยจังเลยค่
อันนี้ก็เป็นวิงวิงวิง
เห็น
ะ
วิงเออ
เลยในความวิ้ง
ดูฟรุ้งฟริ้ง
สวยงามฟรุ้งฟริ้งนะคะ
เหมือน shimmer สีเป็นสีทองทองด้วยป่ะคะ
ใช่ shimmer เป็นสีทอง
ใช่ค่ะ
อืม
ทอง
ส่วนอันนี้ก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยชินกับ shimmer มันจะน้อยหน่อย
อ่ะมันมีแค่ฝั่งเดียวใช่ไหม
อันนี้แค่พอดีพอดี
วันเบาๆนะคะ
มัน
วันเบาๆแต่
เบา
เบา
สำหรับดิฉันบอกแล้วว่าต้องน้องหลุมค่ะน้องหลุมของดิฉันต้องมานะคะ
ค่ะ
shimmer ใช้ทำยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงอ่ะจัดแปรงมาค่ะแปรงที่สำหรับไฮไลท์
ๆอ่าเป็นแปรงตัดแบบ
ปลายตัดแบบนี้ นะคะ ปัด shimmer มาเบาๆไม่ต้องถูแรงเดี๋ยวมันจะติดมาเยอะเกินนะคะส่วนที่คุณจะควรเติม shimmer บนหน้าก็คือโหนกแก้ม
อ
ๆอื
เห็น
ม
ม
ไหมคะอีกตัวหนึ่งอย่าลืมนะคะนั่นก็คือสันจมูกค่ะ นะคะ
อืม
ส่วนที่เป็นโหนกแก้มและสันจมูกนี้มันคืออะไรคะมันคือส่วนที่รับแสงบนใบหน้าเราเพราะฉะนั้นเราเติมแสงลงไปค่ะ
อืม
shimmer มันคืออะไรที่มันเป็นยิบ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 แล้วก็ช่วยกระจายแสงให้ผิวหน้าผิวหน้าจะดูฉ่ำดูเหมือนเรียบเนียนขึ้นนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ดูดีมีสุขภาพ
อ่าเพิ่ม
นะ
อืมเพิ่มมิติ
มิติด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มมิติ
มีความพุ่งออกมาแล้วแบบ
อืม
ถูก
ว่าแวววาว
แวววาวแล้วก็ดูสดชื่นค่ะแต่ว่าเหนืออื่นใดเลยนะคะสำหรับคนใช้
อืม
shimmer ก็คือว่าถ้าคุณใช้ shimmer แล้วลดสีปากลงให้เป็นสีนูดสีน้ำตาลหรือว่าจะเป็นสีชมพูก็ได้เป็นสีอ่อน
อืม
มันจะแข่งกัน
ค่ะ
ๆมันจะแข่งกันไปหมด
นะคะ มันจะแข่งกัน
เลือกดูไม่ถูกนะคะจะดูตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
จะดูตรงไหนก่อนดีโฟกัสไม่ถูก
อืม
โอ
เลย
ค่ะ
เค
ค่ะของต๊อบบ้าง
อ่าค่ะ
ทุกคนก็มี shimmer มีมุกอะไรกันมาแล้วต๊อบก็มีมุกมาบ้างค่ะ
เป็นมีคนเป็น
มีเป็น
เป็นคน
คนมุกเยอะ
คน
ตลกเป็นคนตลกว่างั้น
เป็นคนมุกเยอะ
ค่ะตัวนี้เป็น Benefit The Professional Pearl Primer ค่ะเป็น Primer ตัวใหม่ของ Benefit
คือก่อนหน้านี้เขามีสีเขียวใช่ไหม
ใช
อ
คะ
่แต่
ืม
Professional อันนั้นก็มีชื่อ
อัน
ไอตัวสีเขียวตัวนั้นแบบดัง
เสียงมากอยู่แล้วเนาะ
ใช่ตัวนั้นเป็นตัว
มากไปไหนมีแต่คนบอกว่าดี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 
ดังของเขาเลยค่ะ
อ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาใหม่ค่ะ
ืม
อืม
เป็นสีชมพูดูฟุ้งฟิ้งมากนี่อยากให้คุณหมดลองนะคะดูเนื้อเป็นแบบสีชมพู
อ๋อคือก่อนหน้านี้เนื้อมันจะเป็น
อ่า
อืม
สีเนื้อเนื้ออะพี่เป็นสีเนื้อเลย
อืม
ใช่
แต่คือเอฟเฟกต์เดียวกันหมายถึงว่าแบบ
แล้ว
texture อะไรเดียวกับตัวเก่า
เดี๋ยว
มันจะ
แต่แค่
นะ
มีผงไข่มุกเล็กๆละเอียด
โอ๊ยพอลูบไปแล้วมันดูเป็นแป้งอะ
ใช่
ใช่
มันคุมความมันได้ดีมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
ดูเป็นแป้งดูไม่เหนียวอะ
แล้วมันทำให้หน้าดูมีชีวิตชีวาขึ้น step หนึ่งซึ่งแบบบางทีหน้าเหนื่อยๆผงไข่มุกเนี่ยมันก็จะทำให้ดูหน้าดูแบบเฮ้ยดู fresh ขึ้นนะ
อ
อื
แล้วก็
ืม
ม
ช่วยพลางเบลอๆรูขุมขนเนี่ยที่มันเห็นชัดเนี่ยให้มันแบบ
อ๋อ
ดูเรียบเนียนขึ้น
ก็ใช้หลักกระจายแสงเหมือนกัน
ใช
เรียบ
อืม
นั่นแหละ
เนียนเหมือน่เดิมแต่เพิ่มเติมคือ
คือ
ผงมุก
ผงมุกค่ะ
อืม
อ่ะ
โอเค
เอาล่ะครบแล้วใช่ไหมคะครบทุกคนแล้ว
ครบค่ะครบค่ะ
ทีนี้คุณมดอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าสบายมากแนบแน่น
อ๋อลืมไปแล้วว่ามีอันนี้ติดที่แขน
คุณลืมไปใช่ไหมดิฉันนึกเลยว่าคุณต้องลืมจริงๆแล้วยังไม่ครบเวลานะคะเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ 20-25 นาทีแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทิ้งไว้เท่านี้จะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็จะลอกแผ่นมาสก์ อันนี้ออกนะคะ
โอ
นี่ไบโอเซลลูโลส้เป็นแบบนี้ค่ะบางๆใสๆนะคะแล้วก็สบายผิวมากเลยคุณต๊อบค่ะฝากนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีผลิตภัณฑ์หลงเหลือคุณมด
เดียวแบบมันรู้สึกว่ามันแบบ
ผิวเนียนมาก
ผิวดูตึงมาก
นิ่มๆอ่ะ
พอมีผลิตภัณฑ์หลงเหลืออยู่อะค่ะคุณนวดวนนะคะไปบนใบหน้าถ้าเป็นผิวหน้าคุณนวดแบบนี้นวดขึ้น
มันเป็น
นวดในทางขึ้นนะคะ
อืม
วงกลม
นวดขึ้นนวดขึ้นเพื่อว่านี่ค่ะเราต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
ค่ะ
ดิฉันอยากให้จับ
ขอสัมผัสหน่อยนะคะอุ้ยเย็นมาก
ด้วยด้วยด้วย
ผิวคุณมดเนียน
มันยังเย็นอยู่เลยเห็นไหม
เย็น
มากแล้วดูสบาย แล้วเฮ้ยดูฉ่ำอ่ะดูอิ่มน้ำอ่ะ
มัน ดูฟูขึ้น
ใช
ขอดูอีกข้าง
่
ไหนไหนไหนดูพิสูจน์
ค่ะขอดูอีกข้าง ขอดูอีกข้าง
โอ้ไม่อยากจะพูดเลยค่ะมันคนละวรรณะกันนะคะแขนสองข้างนี้นะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เศร้าเศร้า
คะ
นะ
เศร้าเดี๋ยวไปใส่แขนข้างหนึ่งก่อน
ข้างนี้ไม่เป็นไรนะ
สวยมากจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดว่าไง
มันดีมันอิ่มฟูแล้วมันก็ตอนนี้คือยังรู้สึกเย็นอยู่เลยอ่ะ
มันเหมือนมันแบบเต้งแบบมีความแบบวืบวืบ
คือมันยังเย็นมันยังเย็นอยู่เลยอ่ะพี่เบียร์ชอบตรงที่มันเย็นอ่ะ
อ่า ค่ะ
อืมถ้าแบรนด์นี้ดีขนาดนี้แล้วเราแบบเราก็ต้องมี
นะคะ ในแบบหลอด
ต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงเหมือนกันอันนี้
อันนี้จากนี่เหมือนกัน
อืม
Jeunesse Luminesce เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ 2,700 บาท
อ
เป็น
เดี๋ยวรั
ืม
แมสเหมือนกันมันต้องแบบ
บไปฟรีเหมือนกัน
มันต้องดีเหมือนกับตัวนี้แน่ๆเลย
แล้วจริงๆเขาบอกว่าใช้ร่วมกันก็ได้นะ
อ๋
คือใช้ตัวนี้
อืม
อ
ก่อนแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ
ตามด้วยอันนี้
Hydra Shield
อ่า
เขาบอกว่าแล้วมันจะดีมาก
อ๋อ
นะคะ
จริงๆเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจประมาณหนึ่งเลยนะคะ
อืม
มากๆค่ะ
อืม
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราแจก2ชิ้นค่ะแจก2 ชิ้นนี้อย่าลืม
อย่าลืมแชร์นะคะอย่าลืมแชร์นะคะ
แชร์นะคะแล้วก็ทำตามกฎกติกามารยาททั้งปวงที่เราวางไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
รับรองว่า เราแจกอย่างยุติธรรมค่ะ
แจกอยู่ที่จะทำจริงแล้วก็แจกบ่อยมาก
ค่ะ แล้วก็ ใช่แล้วก็ระบุมาด้วยว่าอยากได้
อยากได้อะไร
ชิ้นไหน
ชิ้นไหนใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมี cleanser นะคะแล้วก็ แมสค่ะ
ค่ะ
ระบุมาให้ด้วยว่าอยากได้ชิ้นไหนเดี๋ยวจะได้อย่างที่ทุกคนอยากได้กันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรา4คน Image Beauty by 4 เรามารีวิวแล้วก็แนะนำอะไรที่น่าสนใจจบลงแล้วแต่ว่า
ถ้าใครแบบว่าอยากมีแบบหัวข้ออะไรอยากให้เราแบบว่า
อยากแบบว่ามี question ตรงไหนอยากให้เรามาแถลงตรงไหนอธิบายอะไรเพิ่ม
ใช่ อะไรเงี้ย อืม ก็แบบเม้นเข้ามาได้บอกเรามาได้นะคะ
เมนเข้ามาได้หรือว่า inbox เข้ามาในเพจก็ได้
หรือว่าอยากให้เราไปเคาน์เตอร์ไหนร้านไหนก็
ใช่ค่ะ
inbox มาได้ค่ะ
สนใจสินค้าตัวไหนแบรนด์อะไร
ใช่แบรนด์อะไรเดี๋ยวเราจะพาไป
หรือว่ามีปัญหาผิวยังไง มีปัญหา makeup ยังไงบอกได้นะคะ เผื่อว่าเรา4คนจะมาตอบคำถามให้คุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่
เรา4คนจะต้องขอลาไปก่อน แต่ว่าวันศุกร์หน้าเราจะกลับมาพบกันอย่างแน่นอนที่สุด วันนี้ Image Beauty by 4 ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บายค่ะ
ค่ะ